สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันเสาร์เนาะเราก็จะมีสัมภาษณ์สดพิเศษกับแขกรับเชิญของโค้ชเกตนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราขอ test เสียงกันก่อนเนาะว่าสัญญาณเสียงส่งกระจายไปถึง member ของเราหรือยังนะคะ วันนี้เรามาที่ไหนคะน้องหมิว
ดาดฟ้าค่ะ ดาดฟ้าชั้น35ที่คอนโด
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาที่ดาดฟ้าชั้น
ลมมาแล้ว
35 นะคะ แล้วก็ วันนี้เป็นบรรยากาศแบบว่าลมเย็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็หวังว่าเราจะสัมภาษณ์สดพิเศษนี้เสร็จแล้วนะคะ
ฝนถึงจะ
ฝนถึงจะตกเนาะ
ค่ะ
นะคะ โอเค เดี๋ยวเราฟังเสียงว่า มาหรือยัง ตอนเรามาไม่มีลมเนาะน้องหมิวเนาะ
ใช่ ตอนนี้มีลมแล้ว
ตอนนี้มีลมแล้วโอเค เสียงชัดภาพชัดวันนี้อาจจะไม่แจ่มมากเพราะว่าแสงแดดไม่มีนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำให้สดชื่นใสด้วยชุดของเราที่เรา เปลี่ยนแนวการแต่งตัวใหม่เพราะปกติเราจะแต่งในชุดออกกำลังกายเนาะวันนี้คือ เราก็มา
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินอยู่ เราก็มาในชุดที่แบบว่าสีสันฉูดฉาดสดใสในวันเสาร์ต้อนรับวันเสาร์เนาะโอเคค่ะ เป็นวันหยุดที่ทุกคนหลายๆ คนหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เราก็จะมา สัมภาษณ์แขกพิเศษของเรานะคะ หลังจากที่ นางเข้าโปรแกรมไปแล้ว ก่อนอื่นเนาะเรายังไม่แนะนำตัวเลยเพราะว่าแม่ๆหลายท่านที่เข้ามาเนาะยังไม่รู้จักกับโค้ชเกตนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวกันก่อนเนาะสวัสดีค่ะโค้ชเกตนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองนะคะ อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะ อายุ 34 ปี นะคะ น้ำหนักค้างอยู่ 20 กิโลนะคะ ก็ได้มาปรับเปลี่ยนโภชนาการอาหารนะคะ 80% แล้วก็ออกกำลังกายภายในบ้าน 20% แล้วโค้ชเกตก็ มีตัวช่วยนะคะ ตัวเลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนการทานแล้วก็เลือกทานได้ตามงบประมาณนะคะ ที่มีแล้วก็สามารถลดน้ำหนัก 20 กิโลได้ภายใน 4 เดือนนะใครอยากมีผลลัพธ์ปังๆ แบบโค้ชเกตก็ทักมาประเมินสุขภาพฟรีได้นะคะ แล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ น้องหมิวของเราเนาะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์นางนะคะที่ นางได้เริ่มเข้าโปรแกรมไปแล้วผ่านไปแล้ว1 เดือนเนาะเดี๋ยวเรา ให้นางแนะนำตัวกันก่อนเนาะว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอายุเท่าไหร่เนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวนะคะ อายุ 27 ปี ก็ เข้าโปรแกรมกับโค้ชเกตมา1 เดือนแล้ว ลดไป 5 กิโลแล้วค่ะ
นะคะ ก็ น้องหมิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์น้องหมิวว่า ก่อนหน้านั้นน่ะน้องหมิวคือ เป็นคนที่รูปร่างใหญ่หรือว่าน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็คือตั้งแต่
ตั้งแต่น้ำหนักกันเหรอคะ
ใช่ที่แบบอ้วนมาเลยอ้วนเลย
90 90 อ๋อ อ้วนมาตั้งแต่เด็กด้วย
อ้วนมาตั้งแต่เด็กเนาะเกือบจะไปถึง100
ใช่ค่ะ
โลแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนปีหนึ่งขึ้นปีหนึ่งอ่ะโอ้โห จะถึง100 โลแล้วค่ะ
เนาะก็ด้วยแบบว่าพันธุกรรมด้วยใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
การทาน
ใช่คุณแม่อ้วนอยู่แล้วด้วยคุณแม่คุณยายอ้วนค่ะ แล้วก็กินเยอะเป็นคนกินเยอะ
กินเยอะเนาะ
อืมชอบกิน
โอ้ กินเยอะเนาะก็ไม่ต่างกันกับโค้ชเกตนะโค้ชเกตก็พันธุกรรมก็คือแม่พี่น้องก็คืออ้วนหมดเลยนะคะอ้วนเตี้ยด้วยนะคะแต่ว่าคือพอพี่เกตได้มาเข้าสู่โปรแกรมนะคะเป็นโค้ชโภชนาการอาหารนะคะปรับเปลี่ยนการทานแบบใหม่ก็เลยรู้ว่า
อ๋อ
พฤติกรรมเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถชนะ
พันธุกรรม <laughs>
พันธุกรรม นะจำได้นะ
หมายถึงพันธุกรรม
พันธุกรรม
ไม่สามารถชนะ
ไม่สามารถชนะพฤติกรรมเราได้เพราะว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยคือเราจะเปลี่ยนแปลง
พฤติกรรม
70% นะคะโอ้ my god
ฝนตก
ฝนลงเม็ดแล้วนะคะแล้วทีนี้คือพอ1เดือนผ่านไปน้องหมิวก็ได้มาเริ่มสู่โปรแกรมเนาะตารางอาหารออกกำลังกายนะคะก็มีมาออกกำลังกายกับพี่เกตเนาะแล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนยังไงจากเดิมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็มาปรับเปลี่ยนรู้สึกเป็นยังไงมั่งนะคะกับตัวเองรู้สึกฝืนไหมแล้วรู้สึกเป็น
ค่ะ
happy ในแต่ละวันไหมรู้สึกยังไงมั่ง
อ๋อไม่ฝืนเลยค่ะ ก็กินแบบ ก็กินน้อยลงไม่ก็กินปกติด้วยซ้ำค่ะแต่ก็จะแบบว่า เราสามารถกินเชคอะแทนมื้ออาหารได้เลยก็จะกินเป็นเช้ากับเย็นได้เลยค่ะมันก็จะเบาตัวค่ะเวลาตื่นขึ้นมาก็ไม่หนักตัวเหมือนเดิมปกติจะกินทั้งวันอะมันก็อ้วนมาก <laughs> อึดอัดมากอะตอนนี้ก็คือเหมือนไขมันมันลดลงมาค่ะรู้สึกเบาตัวขึ้น
หน้าท้องหายไปเนาะก็มีตัวช่วยนะคะมีตัวเลือกที่ตอบโจทย์นะคะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจำเป็นต้องได้รับสารอาหารครบ5หมู่แล้วก็วิตามินเกลือแร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ30ชนิดที่ร่างกายของเราจำเป็นต้องได้รับเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็คือ ได้ปรับเปลี่ยนการทานแบบใหม่ที่แบบว่าไม่ให้อดแต่ให้เลือกขึ้นนะคะให้เลือกทานมากมากขึ้นนะคะแล้วก็เราพอ1เดือนผ่านไปเนี่ยก็ได้มาค้นพบว่าตัวเองเนี่ย
เลิกการทาน
เป็น แบบไหนคือเราจะรู้จุดของตัวเองว่าเราชอบ
อ๋อ เราชอบกินเยอะ <laughs>
กินเยอะมากนะคะกินกับโค้ชเนี่ยคือพาโค้ชกินเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติหรือว่าเราไม่มีเป้าหมายแน่นอนเนี่ยคือก็พากันอ้วนเลยนะ <laughs> จะบอกว่า พอเรามารู้จุดแบบนี้คือเราจะแก้ไขวิธีการยังไงโค้ชเกตก็จะแนะนำน้องหมิวว่าให้แบ่งอาหารเป็นมื้อย่อยๆ
ใช่ หลายๆมื้อ
คือเราเป็นเหมือนกับเทศบาลเนาะเราจะกวาดเรียบ <laughs> เราจะคลีนมากคือโค้ชเกตเป็นคนกินคลีนนะพอมาอยู่กับน้องหมิวคือแบบคลีน <laughs> ไม่มีเหลือเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งสติเราใหม่
ใช่
คือเราจะไม่ทำอาหารเยอะเนาะคือปกติเราไม่รู้ทำเผื่อใครเยอะแยะแต่ว่า
ใช่ <laughs> กินหมด
หมดเลยนะคะฉะนั้นคือเราต้องมาเริ่มทำใหม่คือเราจะต้องทำไม่เยอะทำไม่ต้องเผื่อเราทำกินหมดในมื้อนั้นๆนะคะเรารู้จุดตัวเองแล้วเราก็จะมีสติมากขึ้นในการทานเนาะแล้วก็เดือนนี้เราก็มี
ไม่เยอะ
challenge WLC EP 11 นะคะน้องหมิวก็ลงแข่งนะคะ challenge ตัวเองด้วย เดือนนี้เราก็ตั้งเป้าอีกกี่โลเอ่ย
เดือนนี้ตั้งเป้า10 กิโล
10 กิโลเลยนะคะมันเป็นไปได้เนาะเพราะว่า
ค่ะ เป็นไปได้เป็นไปได้
ซีซั่นก่อนนะคะ21วัน20โลเขาสามารถลดได้นะคะอันนี้ก็10โลคืออาหารเราก็ต้องแบบว่า เป๊ะนิดนึงนะคะน้องหมิวเราต้องยอมรับว่าเรื่องน้ำเรื่องอาหารแล้วก็คือ
ค่ะได้ค่ะได้
แล้วอีกเรื่องนึงคือเป็นห่วงมากคือเรื่องการนอน
อ่าค่ะ
นะคะการนอนคือแบบ ก็ได้ปรับเปลี่ยนบ้างแล้วไหมเพราะว่าหมิว
ปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนแล้วปกตินอนดึกมากอืม
นอนดึกมากเนาะเพราะว่าหมิวนี่เป็น นักลงทุนนะคะนางก็จะเทรดหุ้นตอนกลางคืนนะคะเป็นช่วงเวลาดึกๆที่แบบว่า ฝั่งอเมริกายุโรปเขากำลังเป็นช่วงกลางวันของเขาใช่ไหมช่วงตี 1 2 3ช่วงนี้เนาะ
ใช่
นางก็จะเทรดหุ้นนะคะเพราะว่าเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ ในเรื่องนี้ก็คือเราจะทำตอนกลางคืนเป็นช่วงที่เงียบแล้วเราก็ต้องใช้สมองในการที่จะแบบ เทรดเนาะอันนี้ก็ต้องแบบว่าเมนเทนดีๆนะคะน้องหมิวต้องแบบว่าหาเวลาเพราะว่าการนอนเนี่ย โกรทฮอร์โมนของเราจะหลั่งสารที่มาเสริมสร้างหรือว่ามาทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้ดีเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลา
ตี 2
ตี 1ถึงตี 2คือโค้ชเกสจะแนะนำให้นอนช่วง4 ทุ่มไม่เกิน5 ทุ่มครึ่งนะคะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะก็นอนยาวเลย
ได้ค่ะ
จะเป็นไปได้ไหมเราอาจจะแบบ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เนาะเราอาจจะแบ่งเวลาอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะ
ค่ะปรับ ตื่นเร็วขึ้นไง
ตื่นนอนเร็วขึ้นตื่นก่อนหรือว่าอาจจะ
ค่ะ
นอนให้ครบแล้วก็มาหาช่วงเวลากลางวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า
ได้ นอนตั้งแต่4 ทุ่มอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ตื่นตี 4ได้ไง5 ทุ่ม6 ทุ่มตี 1ตี 2ตี 3ตี 4
เนาะ
อืม
นะคะก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ จัดสรรเวลาของเราได้เพราะว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันเนาะเราจะอ้างไม่ได้เพราะเรามี24ชั่วโมงเท่ากันฉะนั้นเราแค่จัดสรรเวลาดีๆแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
เลือกในการที่จะแบบ ดูแลตัวเองนะคะเลือกทานอาหารอย่างนี้เนาะก็วันนี้เราก็สัมภาษณ์น้องหมิวไปนะคะ
ค่ะ
ในสิ่งที่แบบว่าได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็จะเห็นน้องหมิวไปในทางที่แบบว่า เฮ้ยจะมีการไลฟ์ทุกวันออกกำลังกายเนาะช่วง 9 โมงเช้าก็คือการเปลี่ยนแปลงก็คือทุกคนก็จะเห็นอยู่เลยว่ารูปร่างเล็กลงนะคะหน้าท้องไม่มีถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่น้ำหนักตัวมาจาก90กิโลแต่ว่าคือเราจะรู้ได้ว่าคือไม่มีหน้าท้องเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
เรื่อง ปัญหาปีกหลังนะคะคืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่โค้ชก็ต้องมาลงรายละเอียดนะคะจัดการให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าการปั้นหุ่นหรือการสร้างหุ่นเนี่ยเป็นหน้าที่ของโค้ชเนาะเราก็จะต้องหาข้อ
ค่ะ
ปัญหานะคะของ member ว่า member มีปัญหาตรงไหนนะคะปัญหาจุดไหนที่แบบ ต้องการเข้าไปจัดการเนาะเข้าไปที่จะแบบอยากจะเอาออกไม่คือมันเป็นการสร้างมันเป็นการแบบปั้นใหม่ดูแลใหม่ฉะนั้นคือมันมีวิธีการอยู่แล้วนะคะเนาะวันนี้เราก็ฝากไว้สำหรับ
ค่ะ
น้องหมิวนะคะใครที่สนใจเนาะหรือว่าใครที่แบบ เฮ้ยมีแรงบันดาลใจเรามาจากเกือบ100 โลอ่ะแล้วเราก็กลับไปแบบ90 80 70ฉะนั้นคือมันต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นวิธีการธรรมชาติที่เราสามารถที่เปลี่ยนแปลงได้นะคะเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอันนี้แค่เดือนเดียวนะเนาะ
ใช่ค่ะ
1 เดือน
1 เดือน
2 เดือน 3 เดือนนะคะเพราะว่าอย่างโค้ชเกตก็ใช้เวลาลด20กิโลใช้เวลา4เดือนนะคะฉะนั้นคือการปรับเปลี่ยนการทานแบบใหม่มันเป็นการสร้างวินัยนะคะนิสัยใหม่คือ21วัน
ค่ะ
challenge เนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆว่าจะเป็นการทานแบบใหม่การออกกำลังกายนะคะรูปร่างเราก็จะดีภายในสู่ภายนอกเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมยืดอายุเซลล์นะคะเราจะกลับมาสาวมาสวยใหม่ได้อย่างแน่นอนเลยวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณน้องหมิวมากนะคะที่
ค่ะ
มานะคะ สัมภาษณ์เนาะแล้วเราก็จะเจอกันเรื่อยๆนะคะทุกๆวันจันทร์ถึงเสาร์เนาะเพราะว่าเราก็จะทำอาหารทานด้วยกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่
นะคะเนาะ
ตอนกลางวัน
ก็ยังไงฝากติดตามน้องหมิวด้วยวันนี้ก็ต้อง ลากันไปแล้ว
ค่ะ
เนาะเป็นกำลังใจให้น้องหมิวด้วยเพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยนะคะก็เราก็เป็นกำลังใจไปด้วยกันเพราะว่าการมีโค้ชดูแลติดตามผลลัพธ์มันก็ทำให้เราไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเราทำไปด้วยกันเราไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามี
อยู่ที่ใจ ใช่ ค่ะ ใช่
passion เดียวกันนะคะ วันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วขอบคุณมากนะคะ
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ